สาม อ้าว สี่ อุ๊ <laughs> ว่าจบกัน สี่ เอา พลอยเพชรมา เพชรมา ทีนี้เพชร เอาเลย เอาค่ะ เอา หนึ่ง เอาแล้ว หัวชน หัวชนกัน เอาถอยไปก่อน ถอยไปก่อน หัวคนเนี้ย เอา เอา หนึ่ง ระวัง ระวังหัว หัว หัว ได้เทียเดียวเท่านั้น ชนกัน เอา
เปิดไม่ได้
เค้นคือว่าดัง เอา เอามา ไม่เป็นหยัง เค้นเป็นหยัง
ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ปลาแดก ปลาแบบนี้เนี่ย เนี่ย เบาเอาเนี่ย
อ๋อ อันนี้เหรอ แล้วมันไม่ดังเหรอลูก
โว้ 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 ไว้ ไว้ ลงมาลูก ลงมา ลงมา
หนูเอากาแฟยอมเพชร
มาหาลุงวิทย์ มาหาลุงวิทย์มา
นี่กาแฟมาแล้ว
เอากาแฟมาให้ลุงวิทย์ดื่มหน่อยค่ะ
ได้ยินไหมพี่ของ
เอาให้น้องวิทย์ดื่มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ อร่อยค่ะ
อาจารย์กิน อาจารย์กินน้ำ กินด้วย กินหมดแล้ว ไม่กินหมดเปรี้ยวจ้า
อะไรนะคะ
ไปเอานมเปรี้ยวจูเลย
บอกอาที่เอาให้เลยค่ะ
อาที่อะไรอ่ะ
อะไรนะคะ
เอาไปเอาจูเลย ไปเอาอยากเอาปีโป้
เอาเนี่ยบอกนมเปรี้ยว
ดูดูดูดอกเปรี้ยวเปรี้ยวจ้า
นมเปรี้ยวเลือกปีโป้
โอ้ ปีโป้
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
มาดูนะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว เอาปีโป้ เอานี่ก่อน หนึ่ง ว้าว
ไหนปีโป้หนูอยู่ไหน ไหนนมเปรี้ยว ไม่มีเลย
ไปกัน
อันนี้ไม่ได้
ตู้นู้นหรือเปล่า
อยู่ตู้นู้นหรือเปล่า ไปดูในครัวปะ ไปดูในครัวปะ
เอากับเขาไหมน่ะ
เอาไหม นมเปรี้ยวไหม ดูเร็ว ว้าว
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
เอาปีโป้ ปีโป้นี่ ปีโป้นะ ไม่มีนมเปรี้ยวเลยหนู
นั่นแหละ
เนี่ย เอาไหม
นี่เธอ
โอ้ไม่มีเลยดูปิดปิดปิด
ไม่เลย
อยู่กับ นี่ไงนี่ไง
หนูอยากกินลูกมาก
เอาเดียว
ย่าหนูอยากกิน
ไม่โนลูกอมลูกอมลูกอมโน
ฟันผุไหมฟันผุไหม
นี่
อันนี้ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ไอมี
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละนี่แหละเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยอยู่กับหนูอ่ะเอาไปให้ยายแตนด้วย หนูถือไปให้ยายแตนด้วย โอเคค่ะถือไปให้ยายแตนด้วยนะ
รีบเลย